ลุกขึ้นเต้นหน่อยเต้นไม่ได้ค่ะเขาบอกให้ทำหัวนิ่งๆเพราะยืดอยู่ยืดอยู่เราก็ต้องทำหัวแบบ <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดี149คนด้วยค่ะ
โอ้มันเร็วทันใจจังเลย
รีวิวเล็บหน่อยอันนี้มันเป็นสี วับวับแวบแวบจ้าจ้า
เจ๊ กาแฟไม่มีโกโก้ได้ไหม
เออได้นั่นแหละ <laughs> โอ้ยอีนี่มันคงคนซื่อตรงแท้ <laughs> อันนี้เป็นสีแบบนูดนูดครับ แม่ทำตาที่ไหนตาแข็งสวยดี ดูว่าเอาอะไรยิงเลยเดี๋ยวกัน ยิงแม่งเลย สวัสดีค่ะ แอะแอะ สีแม่เล็บแม่ปังมากขอบพระคุณครับมันเป็นสีแบบนี้ มันเป็นสีแบบ
เสร็จแล้วทำอะไรต่อทำเล็บ
วันนี้ไม่กระตุกไม่กระตุกแล้วจ้ะที่รักษา
วันนี้จะสวย
กินยำใหม่เดี๋ยวพี่เอาไหม
ตอนพักปีใหม่ล็อกดาวน์
<laughs> ฝากร้านด้วยนะฟันแม่ปังนะฟันแม่จะเหมือนตึกแถวกรุงเทพอะค่ะ
เหมือนปีที่แล้วโอ้เตรียมตัวพร้อม
อ่ะฮะ
ล็อกดาวน์จ้า
ทำผมสีอะไรไม่ได้ทำสีผมครับ ยืดยืดเฉยยืดเฉยๆจ้ะลูกค้า ยำแม่ยำร้านแม่อยู่จังหวัดอะไรจังหวัดชลบุรีค่ะ
น่าจะอยู่บ้านน่าจะไม่ไปไหน
ไม่กลับบ้านเหรอ
เฮฮาดีชอบจีจังไม่ค่อยทัน
เดือนหน้าจะกลับแล้วอ่ะ
อ๋อกลับไปกับพี่เฟย
อ่า
เว อมหัวเปียกอะไรวะอะไรคืออมหัวเปียกก่อน เปลี่ยนนิสัยบ้างขอบคุณค่ะให้กูเปลี่ยนเป็นไงดีคะ บวชไหม
ยิ่งใหญ่เลย
พี่หมอ
แม่สวยเหมือนวันพรุ่งนี้เลย <laughs>
สมใจ
คุณของขวัญที่ให้ด้วยค่ะ แม่อ่านคอมเมนต์ทันเปล่าไม่ทันค่ะมันไหลไปเรื่อยๆมันไหลไป
นะตอนนี้จะ30แล้ว
อยู่พระศรีราชาค่ะ
ถ้า29ก็30
ขอบพระคุณดอกกุหลาบที่ให้ค่ะ
30
อยู่พระศรีราชาค่ะตลาด9กิโลค่ะเอ้ยถนน9กิโลค่ะตลาดเดอะเมาน์เทนฟู้ดจ้า เหมือนผู้ชายมากครับเอาสู่ก็กูกระเทยเนาะ จะให้หน้าเหมือนพรฟ้าก็คงไม่ใช่ไหม ทำไมต้องด่าอะไรงั้นทุกคนขา จากที่มีคนเอาปลอม Facebook ของเบียร์ ปลอม Facebook ของเจเบียร์ไปตั้งโพสต์ด่าอันนั้นคือไม่ใช่เจเบียร์คนละยำนะคะเจเบียร์คนละยำในเฟซจะมีคนติดตามอยู่400,000 กว่าคนนะคะไม่ใช่เจเบียร์คนละยำที่เพิ่งสร้างเฟซมาใหม่แล้วไม่มีการแสดงโพสต์ไม่ใช่นะคะทุกคนต้องเข้าไปเช็คก่อนนะก่อนจะด่าเจเบียร์นะบางทีรู้ว่าเมื่อคืนเจเบียร์ยังเมาอยู่เลย พอตื่นมาอีกทีอ้าวกูกลายเป็นผู้ต้องฆาตกรด่าคนอื่นซะแล้วทั้งที่ฉันยังไม่รู้เลยฉันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูไปด่าใครตอนไหนเพราะว่าเมื่อคืนฉันเมา
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำร้อน
พี่อันนี้ไหมครับ
จ้า อันนี้คือช่างคนสวยของฉัน ดูสีผมช่างด้วยโหดมาก ก็เทามาเลยสิจ้าป้าแม่บ้าน ตุยแล้ว อยากให้ตื่นมาแล้วหน้าเราสวยแบบนี้นะมันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมช่างยังรู้สึกแบบว่า
สวยมาก
พอหันมาดูในกระจก
คนละอ้าวคนละคนเลย
พอเราหันเข้าไปพอเราดูใน TikTok เรารู้สึกว่าอ๋อสวัสดี 1,000 กว่าคนด้วยค่ะทุกคนบายบายเร็วๆโบกมือหน่อยเร็วช่างโบกมือหน่อยค่ะ ไม่ต้องเขินค่ะ
ไม่ค่อยไลฟ์สดเลยตั้งแต่
ก็เขินค่ะ
ชีวิตหนูยังไม่ค่อยไลฟ์
แล้วช่างสวยอ่ะ
ช่างก็เขิน
เห็นไหมทุกคนช่างสวยหมดแต่พอมองปุ๊บแล้วช่างมาดูในกระจกช่างก็ยังสวยอยู่แต่กูป่วยมาก
หนูไม่ค่อยไลฟ์สดเลย
หนูสวยหนูสมควรไลฟ์สดลูกแต่พี่เบียร์ไม่สวยแต่พี่เบียร์ก็ยังที่จะแบบพยายามไงลูก <laughs> ความพยายามของพี่เบียร์มีเยอะไงลูก โกนหัวโอน500อ่ะแล้วกูมายืดทำไมก่อน ขอบพระคุณสำหรับของขวัญค่ะ แต่ skinhead ออกสูงกูยิ่งเบาตาแตกเด้อ หวีผม หัวเราะแบบลุงลุง ยืดผมหล่อใช่ครับเฮ้กาย ช่างสวยจริงลูกค้าพับ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะช่าง
แล้วฉันน่ะ ไม่ช่วยฉันบ้างเหรอ
ลูกค้าก็สวย
เห็นไหมเห็นไหม ไม่งั้นกูเดินออกเลยนะ
เอ๋
อันโมซิ อันนี้มาพี่น้ำตัดหน้ามาให้มา นี่มาตัดหน้ามาก่อนมา
ขอบคุณครับ
ไม่ตัดค่ะไม่ตัด
เจ๊ด้วยนะ
ไม่ตัดอะไร
ใครอะ
บอกดูเนี่ยแม่ค้า
มันแยงตาทิ่มตา
เอา
บอกดูไลฟ์
น้อง
เหรอ
สดตอนกินหมูกระไอยตอนกิน
เจ็บตาขนาดนี้มา
เอาเหรอแม่ค้า น้ำก็เป็น FC ฉัน จริงทุกคนเป็น FC หมดเลย
ตาน้องจะเขียวนะโม
นี่ไม่รู้จักเจ๊เบียร์คนละยำหรอคนที่เขาดังๆอ่ะที่แสดงหนังอ่ะ
โอ้ทำหนู
คนรถผีน่ะ
จบเลย หนู
นี่คนนี้สวยกว่าแสดงเข้ามาสิลูกแสดงเข้ามาสิไหนบอกความ เห็นไหมล่ะกล้องแม่ไม่ต้องกลัวลูกแม่ไม่ซื้อเลย
ต้องหลอกลวงมาก
โลกลวงมากแล้วเราเห็นไหมเราตื่นขึ้นมาอยากเป็นอย่างนี้ไหมตื่นขึ้นมาแล้วเป็นไงไหนดูโผล่หน้ามาสิโผล่หน้าเป็นไง
อันนี้ไม่ได้แต่งหน้า
ว้าว
เอาอะไร มานี่มา
เนี่ยเจ๊ที่เป็นคนดังไงที่ไอ้นี่ไงเรื่องหนังไงจำไม่ได้เหรอพี่ไปแสดงหนังอะ ต้าน้องในร่องน้ำอะ
เอาอะไรของเฟิร์นไม่เล่น ไหนไปขอเฟิร์นก่อนไปขอเฟิร์น
ขออะไรคะ
เสียงน้องคนนี้เหมือนไอ้นี่เลยอะโอ๊ยไม่ไหวช่วยหน่อย
เอาคลิปติดดีกว่า
เสียงเหมือนเลยอะที่บอกอุ๊ยไม่ไหว
อะไรอะนะ
ช่วยหน่อย
น้องจะเอาดอกช่อดอกไม้
เล่นเสียงหนูแบบอะไรนะกินข้าวหรือยังคะ
โอ้
มีทำเลยกินข้าวหรือยังครับ
ไม่เล่นไม่เล่นอันนั้นเล่นอย่างอื่นได้ อะไรคะอู้ ไอติมติดคิ้ว
ทีวีอ่ะ
อ่ะค่ะค่ะค่ะ
ดูทีวี
นู่นน่ะไปเอา
คนด่าเยอะมากไม่เป็นไรค่ะ
ไปเอากับมัวไป
กูลั่นว่ะ โกนหัวโอนหมดบัญชี โอนเลยนะ
บัญชีอยู่
ไม่ต้องถามว่าบัญชีมีเท่าไหร่
บัญชีมีเท่าไหร่ก่อน
บัญชีมีอยู่2 บาท
บัญชีมีอยู่4-5 บาทมีอยู่30 บาทแล้วกูโอนไปไหนก่อนกูไม่พอต่อหัวใหม่ด้วย <laughs> สวัสดี1,000 สองกระชากหัวโอนมันอะไรไม่รู้อะ
ปิดไฟเจ๊
ทำสีอะไรครับยังไม่ได้ทำสีครับอันนี้ดำประกายงอก
ดำประกายขาว
ดำประกายงอกก่อนหนึ่ง โกนหัวโอนหมื่น ไม่คุ้มนะเอาจริง
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มนะ
เสียดายผมที่ อุตส่าห์ดูแลมา
ผมพี่เบเสียลูก พังมาก
ให้หนูเป็นแสนหนูก็ไม่โกนหัว
โยนน้ำทิ้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีได้โสสวัสดีครับวันนี้ขายยาไหมวันนี้วันหยุดจ้า
ของน่าจะ
คนด่า 99% ไม่เป็นไรค่ะเบียร์ยินดีค่ะเบียร์น่ารักน่ารักอยู่แล้วเพราะว่าเบียร์เป็นคนที่อารมณ์ดีอยู่แล้ว ข้างในนี่ดอกรถดับเพลิงดับอยู่อย่างเงี้ย
สวยหรือยัง
หยุมหัว
ใช่ไหมโอเค
สวัสดีทุกคนกินข้าวยังคะไม่ขายยาวันนี้วันหยุดจ้าลูกค้า ยืดผมเหรอครับใช่จ้า พี่สวยมาก
ไปนี่
ถึงมันจะตอแหลแต่ก็โอเคมีกำลังใจ
เก็บผมจังเลยหนูว่า อะไรเนี้ยเก็บผมจังเลย
แจ้พี่แจ้แต่ว่า
เจ๊อยู่ไหนเนี่ยอยู่ชลบุรีครับ
หนูว่าชอบอันนี้ ลูกแบบดา
ให้ถ่ายตอนลงทีมเลยไหมอ่ะ
ฮะใช่เนาะ
แกถ่ายเลย
อย่าไปสนใจไม่เบียร์ไลฟ์สดมันก็คือผ่านไปวันๆอยู่แล้วเบียร์ไม่ได้เอามาเก็บมาคิดเป็นปัญหาใครจะด่าก็ปล่อยให้เขาด่า ต่อให้เราเปลี่ยนเป็นไงถ้าคนเขาก็ยังจะเกลียดเขาก็ยังจะเกลียดก็ปล่อยเขาไปมาเราไม่มานั่งโกรธหรือไฟลุกอะไรเหมือนสมัยก่อนเราพอแล้ว
ถ่ายตอนที่
เรามีความสุขของเราในแต่ละวันพอแล้ว แนวดีครับเจ๊สวัสดีครับ อะไรเป็นถ่ายอะไรวะ ถ่ายรูปอะไรก่อน
ไม่ถ่ายรูปลงฟิตเนส ลงทีมยืดมันต้องถ่ายไว้ค่ะเก็บผลงาน
ทำไม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะถ่ายแล้วมันเป็นอะไร เพื่ออะไรวะ
โปรโมทร้านเราไงค่ะ
อ๋อแล้วพี่ว่ามันถ่ายรูปหรือมัน
<laughs> ไม่ใช่ ของพี่สั่งหนังด้วยไหมคะหรือว่าทาอย่างเดียว
คอลลาเจน
อ๋อนี่ต้องล้างออกก่อนอันนี้คือสีธรรมดาหรือว่าสี
ธรรมดา
อ๋อ
เจทำอะไรจ้า ยืดผมจ้าไม่ต้องอ่านความคิดดีมากขอบคุณค่ะมันเป็นการแบบว่า มันเหมือนเป็นมันเป็นสงครามพักๆหนึ่งอะใช่ไหมใช่ไหมเหมือนพอเข้ามาปุ๊บก็ด่าด่าด่าแล้วพอจบไลฟ์ปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ไป คิดมากถ้าเราไม่ไปคิดลบถ้าเราไม่ไป จิตตกกับมันอะเรามีความสุขกับมันใช่ไหมอีกคนนึงด่าอีกคนนั่งยืดผมอีกคนนึงด่าอีกคนไปทำเล็บเจลอีกคนนึงด่าอีนี่ขับรถแว้นไปซื้อไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินคือเราไม่ได้จิตตกเราไม่ได้มาคิดลบไงเราก็ ใช้ชีวิตประจำวันของเราแค่นั้นเองค่ะ
อ้าวขอบคุณค่ะฟิว
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แมวอยู่ใครแมวอยู่บ้านครับ
ดูเสือให้นะ
อร่อยไหมเจ๊อร่อยครับ
ไม่เป็นลายก็แล้วแต่ลายแล้วก็ต้องดูเสือให้
รู้ว่ามีลายแบบไหน
ทำไมมันขึ้นผิดไม่รู้ว่าจะทำผมสีอะไรไม่ได้ทำผมสีอะไรครับเดี๋ยวยืดเฉยๆจ้า
ไม่เป็นลายมันแล้วแต่ลายอะค่ะว่าง่ายยาก
อันยองค่ะอันยองครับ มาเที่ยวประจวบไหมว่าจะไปหาแม่อยู่ น้องเขาแบวว่าสีผิวตัวเองคือจึ้งมากเลยนะ ขาวขาวมากเลยลูกอันนี้เป็นขาวแต่กำเนิดเลยใช่ไหมคะ
แต่ตามสไตล์
ทำไมน้องสวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วทำไมพี่ไม่สวยอ่ะ
โอ้ยพี่ก็สวย
คำว่าสวยของน้อง
มานี่เดี๋ยวเอาพี่มาใส่ให้
อืม
ทำไมคำว่าสวยของน้องคือมันเบาบางมากเลยลูกมันดูจางหายอ่ะ พี่ก็สวยค่ะ เหมือนคล้ายๆว่ากินข้าวยังคะ
พี่อย่าแซวหนูเดหนูเขินนะ
น้ำโมสาขาก่อน
ตกลงพี่ไม่สวยใช่ไหม
น้องน้ำเดี๋ยว
ตกลงพี่สวยหรือว่าไม่สวย
สวยค่ะ
คำว่าสวยของพี่คือเบาบางมาก
ไม่พี่ก็สวยในแบบของพี่ หยิบแบบฟังนะ แต่มันโหดเนาะอีเนาะ เน่าซื่อๆกับว่าเน่า
สวยเหมือนยาย่าเลย ดีเขาพูดดีจัง เขิน
สายชาร์จนะเฟิร์นอะ
สวยเหมือนแมว โอเค
อุ้ย อันนี้ต้องคิดแล้วนะ
เหมือนแมว มันแมวเราแมวมันเมี้ยวเมี้ยวไง
อ๋อ
แต่ถ้าไม่สวยเหมียนหมาเนี่ยคือบ่ได้เด้ บ่ได้เด้
ไหนเหมียนแมว
สวยเหมียนแมวหึ น้องมีปืนไหมยิงก่อน สวยอยู่น้องเขาบอกว่าพี่สวยอยู่
สวยอยู่แปลว่า
ไม่
ไม่ถูก
ฮัลโหล
อย่าแปลสิ
ถอดหัวแล้วหนึ่งนี่ดอก
อย่าแปลสิ
เดี๋ยวนะกูอยากแม้กูจะ
แปลว่า ล้างเลยค่ะ
คนที่ด่าเราอยู่เงี้ยนี่นี่เอาหัวโคกนี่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 
สวยอยู่ก็คือยังสวย
อย่าเหรอด่าไม่ใช่ไหมด่าไม่ใช่เหรอด่ากูเหรอ
ค่ะล้างเลยค่ะ
ไปไหนล่างไปล่าง
ล้างค่ะ
ไปล้าง
ได้ไหม
ไปล้าง
ผม
ไปล้างผมล้างผม
วางหัว
ล้างหัวมันสู
ได้ไหม
ว่าสั้น
ไปล้างหัวค่ะ
พี่เคยเหน็บหูเงี้ยไม่สวย เหมือนหมาเลยพี่อะ
แม่ อุ๊ยต้องคิดแล้วนะ
ตัวพี่เองเนี่ย
อ๋อ
แต่ตัวเองทำไมสวยอ่ะ เป็นที่ผมเป็นที่ผมหรือเป็นที่พี่
เป็นที่ผม
อันนี้ no comment
No comment ใช่ไหมลูก
ไม่เดี๋ยวให้น้องน้ำมาทำให้หนูก็ได้
ใช่ค่ะ
กูยิงให้ตายหมู่เลยเนี่ย
น้องน้ำอะไรนะ
จะทำเล็บเหรอ
น้าเฟิร์นไปทำเล็บ
แป๊บนึงเปิดเพลงก่อน ชื่อบลูทูธว่าอะไรอะนะเฟิร์น
อันนี้เราต้องไม่โดนน้ำกี่วันจ๊ะ
ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมข้างหน้าน่ะ
3 วันค่ะ
3 วันพอแล้วปกติพี่เคยเอา7 วันแล้วไม่สั่งไง
อือหือ
มีน้องบอกว่าเออว่ะ
เน่าแล้วมั้ง
ไม่มีนะน้ำโม
เปื่อยมากเลย
จริงเหรอเชื่อน้องเชื่อเหรอ
ไม่ถ้าจะกินได้แต่บรรยากาศตอนนี้ไม่ไหวนะคะ
น้ำเฟิร์นชื่อบลูทูธว่าอะไร
ร้อนมาก
จริงตายพอดีเลย
บีอะไร25 25
เฮ้ยแล้วมัดได้ไหมอ่ะ
มัน
ไม่ได้ค่ะ
รวมๆ
ตกลงคนบอกได้คนบอกไม่ได้
ไม่ถ้ามันต้องรวมรวม
มันได้ ใช้งานนั่นแหละ
ใช้งานนะนี่นะคะ
รวม
ใช้เป็นแบบผ้าแบบผ้ามัดได้ไหมอ่ะ
ได้
ๆได้ค่ะ
นั่นแหละ
ไม่ใช่มันแบตหมดวะนะคุณ
บอกว่า อุ้ยติดคอ
ประมาณเนี้ยประมาณ สีประมาณเท่าไหร่
อันนี้450ค่ะ
ตัวสีอะไรลูก
โทรศัพท์นะเฟิร์นเชื่อมอยู่หรือเปล่า
เออนั่นแหละลูก
ติดก่อน
ไหนอะโทรศัพท์นะเฟิร์น
อยู่นี่
เอาแสงลงอีกดีมันแสงมันเยอะเกินไปมันสายตาไม่ดี ว่าเหรอเอาขึ้นมาบ่เห็น
ไม่รู้เล็บเราเป็นแบบนี้เราไม่กล้าเราต้องให้เราด้วย ระวังหกนะ ใช่
อ๋อพอมันจะเป็นสีอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้แรงนี่นะ
ไม่มันเป็นไอ้นี่ครีมเฉยๆค่ะเนื้อครีมเลยดูแรง
อ๋อพี่ว่าต่อไปตอนแรกเป็นสีแบบโอ้โหพาสเทลมาเลย
มา ทำสีแรงมาเยอะแล้วเบาบ้าง
โอ
มันเป็น้แม่สีมันสวย
ย พี่จะบอกว่าทำไมโอ้โหสีโหดมากเลยลูก
เจ๊เบียวตกใจตอนแรก
ใช่ไหมเจ๊เบย์ตกใจว่าโอ้โหน้องไม่สงสารมันบ้างเลยไงวะ
ต้องเห็นหนูทำสีฟ้า โอ้สุดยอดเลย
ต้องมีแบบ
ดูจากบุคลิกแล้วพี่เบย์ว่าตัวเองเป็นคนแบบเฮ้ยแบบเบลเบลอะไม่คิดว่ามันจะสาดขนาดนี้เลยแบบก็สาดสีไปเลยสิจ้าอะไรเงี้ย แสดงว่าเป็นแบบรู้เลยว่าเพียวๆไม่ผสมโค้ก รู้เลย
ล็อกเลยล็อกเลย
รู้เลยว่าบล็อกเลยแบบเป็นช็อตเลยอะไรอย่างเงี้ย เบลเบล อยู่กับแม่นะ
แม่ลงมาคืน
ฉันรักเธอ
หนูหัวหนูไม่ได้
อโหสิกรรมที่เข้ามาดู
มันตรงนี้ค่ะ
ครับผมไปห้องผม
นะทำเนี้ย
มีไดนั่นมา
มันไม่ถนัดใจหรอก
เออไดไม่ค่อย
เอาขออันนี้ได้ไหม
วันนี้หนัก มาไดอัตโนมัติเรา เรียกเราหอมได้จะเพลงก็หอม
ซื้อมาทำไม
เอาก็ฉันให้เอ็มไปซื้อให้มันซื้อผิดทางไง
มาเช็ดหน้าให้ด้วย
ถ้ามีรองพื้นจะห้ามเช็ดนะไปหมดเลยนะลูก ทำไมดูสวยอ่ะ เป็นคนที่สูง หน้าประกวดอะไรสักอย่างนะ
ไม่ได้แต่งหน้า
หนูคนเราอ่ะถ้าคนจะสวยต้องสวยแบบไม่แต่งหน้า เนี่ยคือคนสวย ไม่แต่งหน้าก็สวยลูก หนูไม่จำเป็นต้องขึ้นมาปรุงแต่งเยอะใช่ไหมล่ะเออ ดีแล้ว พ่อขอตังค์
ไลฟ์ในไหนอะเจ๊เบียร์
<laughs> ใน TikTok ครับลูก กระชากหัว
กินแล้วนะ
ห้ามกระชากแม่นะลูก <laughs> แม่ใส่เสื้อยี่ห้ออะไร เอาโอนมา อันผม รีบทำจะได้รีบไป
แรงคอมเมนต์แรงมาก
<laughs> สระผมในรอบปี เฮ้ยมันยาวขึ้นนะ เฮ้ยมันยาวขึ้นน่ะ ผมมันยาวขึ้นนะเวลาเรายืดนะ
เพราะว่าผมมันฟูแล้วพอมันตรงมันก็จะเพิ่มความยาว
ใช่ไหม มันยาวขึ้นเลยอ่ะ เขาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
แรงมาก
ไม่ยาวมั้งยืดอะเขาบอกไม่ยาวมั้ง เออแต่มันยาวขึ้นอะ ปลายไม่เสียใช่ไหมที่รัก เออดี
นะ
กลางปีนี้ก็ยังไม่ยาวเลย
เฮ้ยปะ
ได้ทำน้ำตาลเข้มมาไหม
อะไรนะลูก
ได้ยอมสีดำ
มันเป็นแบบเหมือนน้ำตาลเข้มมากกว่า
น้ำตาลเข้มก็ไม่ต่างจากดำ
เหรอ
แค่มันผิวมันไม่ต่าง
อ๋อ
นิดเดียว
ปลายไม่เสียแต่ผมพี่เบียร์มันเป็นผมเส้นเล็กไงแต่มันหนา ถ้าเกิดถ้าเป็นผมเส้นใหญ่คงแบบเนาะคงจะเปลืองครีมเยอะเนาะ
ไม่เปลืองแต่มันจะสวยอะเวลาถ้าผมเส้นใหญ่มันยืดแล้วมันสวย
มันจะแบบพอดีใช่ไหมล่ะ
ถ้าผมเส้นเล็กเวลายืดแล้วมันจะดูรีบ
ดูรีบใช่ไหมแต่อันนี้มันยืดแบบเว้นโคนไง ถ้าเรายืดแบบติดโคนมันก็จะแบบเนาะ
มันอยู่ที่ตอนเราหนีบ
ตอนเราหนีบไหมลูกใช่ไหม
เว้นคนด้วยนะ
รู้นะว่าในใจคงอยากด่า ก็ไม่รู้จะด่าไปทำไมใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ว่าเราด่ากับใครอยู่ ด่าทำไมไม่ต้องด่าแล้วมันหมดยุคแล้ว มันหมดยุคที่เราจะมานั่งด่ากันอยู่แล้วนอกจากว่าเมาๆแล้วด่าสักหนึ่งที
เมื่อคืนโดนนักร้องแซวเหรอเจ๊เบียร์
อะไรนะลูก
เมื่อคืนโดนนักร้องแซวเหรอ
นักร้องที่ไหนวะ
ที่นั่น
เอาตัวเองไปมาด้วยเหรอ
ไม่ก็เจ๊เดินเข้าห้องน้ำ
เอาตัวเองไปมาด้วยเหรอลูก
ไป
เอาไปตอนกี่โมง
2 ทุ่ม
อ๋อ
นักร้องวงเมื่อคืนร้องเพราะ
แล้วก็แต่พี่เบียร์ชอบหมอลำ
ฮะ
มันมาก
หมอลำวันไหน
โอ้ตอนพี่เบียร์ยำยำอยู่แล้วเขาแบบเป็นดนตรีหมอลำน่ะ
เหรอ
เออเขาร้องหมอลำกูยำไปด้วยเต้นไปด้วย
ฮะ
เติมเลยใช่ไหม
อุ้ย เออดีใจอะ ที่ผมมันเป็นผมขึ้นน่ะ
เอามีไอ้นี่ มีไอ้นั่นน่ะที่ลงฟันตรงกลาง
เออมันทำให้ผมเรายาวขึ้นจริงๆเลยเนาะ
เหมือนกันค่ะ450ถ้ามันเป็นแบบไอ้เนี่ย400
แล้วปลายไม่เสียเลยอะเลิศแต่ชอบอะ
อืม
พี่ไปเคยทำเองแล้วยืดเองแล้วปลายมันเหมือนขนมฝอยทองอะ
อืม แต่นี่มันยืดเองด้วยนะคะ
ยืดเองด้วยจ้าแสกกลางเลยลูก เออ <laughs> กินยาใหม่ลูก อุ้ยแบตฉันอยู่ฉันไม่พอโอนเงินให้ค่ะเดี๋ยวก่อน ออกแล้ว วันนี้มันได้อ่ะ สวยในแอปก็ได้วะอ่ะ ถึงแม้ตัวจริงจะหน้าเหมือนว่าคังคกไฟก็ตาม เหมือนโป่งหินเหล็กไฟ โห้งไต่